พบกับช่อง DIY Baysri นะครับ วันนี้จะพาเพื่อนนะครับมาดูการทำ มาลัยกรนะครับ โดยที่ใช้ สายดอกรักนะครับ มาม้วนเป็นตัวมาลัยนะครับ แล้วก็จะมีการประกอบอุบะอะไรให้ดูนะครับ เส้น อันนี้คือจะเป็น อันนี้จะใช้ลวด เบอร์ 20 นะครับ ลวดเส้นเล็ก แล้วก็ดอกรักที่ใช้นี่คือจะเป็น ตัว ดอกรักทั้งดอกนะครับ แล้วก็ขลุกแป้งให้เรียบร้อยนะครับ ก็ตัดลวดนะครับ ให้มีขนาดประมาณ 2 ไม้บรรทัด หรือประมาณ 24 นิ้วนะครับ แล้วก็เอาตัวดอกรักที่ เราคลุกแป้ง แป้งที่ใช้ก็จะเป็นประเภทแป้งเด็กนะครับ คลุกแป้งให้เรียบร้อยแล้วก็ นำมาร้อยเข้ากับลวดนะครับ ร้อยแล้วก็ดึงลงไป เส้นหนึ่งก็ใช้ดอกรักประมาณ 30 ถึง 33 ดอกแล้วแต่ ต้องการขนาดเท่าไหร่นะครับ พอร้อยได้แล้วนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับ ต่อไปเราก็มาเตรียมการม้วนนะครับ ก็คือ จับตัว ปลายนะครับ ให้มีเขาเรียกอะไร ให้อยู่ในระยะเดียวกันนะครับ ให้ดอกรักอยู่ระยะเดียวกันนะครับ แล้วก็ ขั้นแรกนะครับ หมุนไอ้ตรง เนี้ยให้มันอยู่ ก่อน หมุนลวดให้มันแน่นนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ดอกรักของเราเคลื่อน แล้วก็ทำการ ดึงให้เป็น สายเรียงเสมอกันก่อนนะครับ จากนั้นนะครับก็ทำให้มันเป็นแบบอยู่ในแนวเดียวกันนะครับ แล้วก็ทำการหมุนตัว บิดนะครับ ไปคนละฝั่งนะครับ ให้ตัว ดอกรักมันเป็น เกลียวพันแบบนี้นะครับ แค่นั้นจากนั้นก็ นำมา ประกบโดยที่ ส่วนปลายของลวดนะครับ นำมามัดใส่กันนะครับ แล้วเราก็เอาลวด พันไว้อีกด้านหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ ตัวมาลัยของเราหลุดได้ง่ายนะครับ แล้วก็ใช้กรรไกร ตัดลวดที่เหลือออกนะครับ ทีนี้ จัดทรงนะครับ จัดทรงแล้วก็ปิดตัว ดอกรักให้มันแน่นนะครับ แล้วก็ดูว่ามันจะเป็น ทรงกลมไหม อาจจะมองเห็นไม่ค่อยชัดนะครับ บางที มุมกล้อง เมื่อเราบิดแล้วนะครับ แล้วก็นำมา ม้วนเกลียวของเราให้เป็นทรง ให้สวยงามนะครับ จะได้เป็นวงดอกรักแบบนี้ ในส่วนของส่วนประกอบของมาลัยนะครับ ก็จะมีไอตัว แบนกุหลาบนะครับ ที่ร้อยแต่กลีบข้าง แล้วก็มีมาลัยซีกดอกรักนะครับ เอาไว้รัดตรงกลางของมาลัยแบนนะครับ แล้วก็จะมีส่วนของรัดข้อนะครับ เป็น ตรงของชายอุบะนะครับ แล้วเราก็จะมีอุบะ ดอกข่ากุหลาบมอญนะครับ เป็น อุบะแขก 7 ดอกนะครับ แล้วก็ร้อยดอกรักไล่ขนาดนะครับ ขั้นแรกนะครับ ก็เอา ตัวกลีบกุหลาบนะครับ มัดลงไปใน ส่วนของ รอยต่อนะครับ ข้อต่อของ ตัวมาลัยดอกรักเรานะครับ เรามัดแน่นแล้วก็จะเห็นในเป็นลักษณะนี้นะครับ ต้องมัดให้แน่นนะครับ ไม่งั้น ตัวของ มาลัยมันจะหลุดง่าย จากนั้นนะครับก็ใช้ตัวมาลัยซีกดอกรักนะครับ มาคาดส่วนของ กลีบ แบนกุหลาบอีกทีหนึ่ง ความยาวของมาลัยซีกดอกรักนะครับ ก็ประมาณ 20 เซนนะครับ มัดลงไปให้แน่นนะครับ ดึงเชือกให้มันแน่นมันจะได้ ไม่หลุดออกจากกันง่าย จากนั้นนะครับก็จัดทรงให้ ดูเล็กน้อยนะครับ ให้มันอยู่กึ่งกลาง แล้วก็ส่วนอุบะอันนี้ เราก็จะใส่ตัว รัดข้อที่เป็นแกนก่อนนะครับ จากนั้นก็ตามด้วย รัดข้ออันเล็กที่เป็นกลีบสีขาว เป็นรัดข้อ2ชั้นนะครับ ให้มองเห็นชัดๆ จากนั้นเราก็ทำการมัด ให้เรียบร้อย มัดแค่พอให้ข้อกับตัวมาลัยมันชิดกันนะครับ อย่ามัดแน่นเกินไปไม่งั้นตัวดอกรักข้างล่างของเรามันจะแตกนะครับ จากนั้นก็ตัดเชือกออก แล้วก็ส่วนเชือกที่มันเหลือก็ยัดเข้าไปข้างในข้อนะครับ เพื่อที่จะเก็บ งานของเราให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราก็ปรับส่วนตัวข้อให้มัน ดูลักษณะสวยงามนะครับ อันนี้เราก็ได้แล้วเป็นพวงมาลัยกร1พวงนะครับ โดยที่ใช้ตัวมาลัยดอกรัก ไม่ใช่มาลัย ใช้ตัวดอกรักทั้งดอกนะครับนำมาพันเกลียวเป็น งานมาลัย เป็นตัวมาลัยนะครับ พวงนี้ก็ เราสามารถ สอดแขนเข้าไปได้ครับ สามารถห้อย อยู่ในแขนได้นะครับ ดอกรักประมาณ 30 ถึง 35 ดอกอันนี้ก็แล้วแต่ขนาดที่ต้องการนะครับ ถ้าพวงขนาดเท่านี้ก็ จะพอดีนะครับ ขออนุญาตโชว์งานนะครับ งานเต็มๆก็จะประมาณนี้ ตัวดอกข่านะครับ ส่วนมากเวลาร้อยเราก็จะใช้เป็น ดอกข่าที่ มีจำนวนเป็นเลขคู่นะครับ ดอกรักที่ใช้ก็เป็น เลขคี่ ดอกรักที่ใช้ก็จะเป็นเลขคี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ฝากเพื่อนนะครับที่เข้ามารับชมในช่อง DIY Baysri ค่ะเพื่อน กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างเป้กับช่างทิในการทำงานต่อๆไปนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีนะครับ